ถ้าอยู่แต่ในคอกไม่อ้วน
ผู้ชมครับ
ครับ
คือวัวถ้าอยู่ในคอกจะไม่ค่อยอ้วนเหม็นปัสสาวะเหม็นอุจจาระเนาะแต่ถ้าได้เดินอย่างนี้มันก็เหมือนคน
ครับกลางวันก็ปล่อยให้เดิน
อันนี้คิดเองทำเองเหรอครับทำไมถึงว่างั้นนะ
ก็ให้ลูกดกครับผมครับ
เริ่มต้นคนที่เป็นวัวไทย
ครับ
ก็ให้ลูกเยอะ
ครับ ก็ผมมีชาโรเล่ก็มีบรามันก็มีเพราะว่าใช้ลูกวัวไทยนี่แหละ
โอ้โอเคครับผู้ชมครับ
ครับ เพราะว่าวัวไทยมัน ไม่ค่อยได้ราคาแต่ว่ามันได้เร็ว
สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมชมคอกวัวบ้านๆนะผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลี้ยงวัว เทคนิคดีๆของการเลี้ยงวัวแล้วกันนะครับสวัสดีครับคุณอา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่บ้านสวาย
บ้านสวายตำบลเทียนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
ตำบลเทียนมีค่ะ
คุณอาชื่ออะไรครับ
ประกอบบุญเลื่อนครับผม
พี่นะครับ
อันนี้สำราญอุทุม
ช่างนก ครับ
อ๋อ
พี่เอลค่ะ
พี่เอลช่วยกันเลี้ยงวัวถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
อ่ะโอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงเทคนิควิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับหญ้าเนเปียเนาะ
ค่ะ
ครับผม
วิธีการปลูกง่ายไหมครับ
ง่ายครับผมตัดข้อสองข้อก็ปัก
ปลูกง่ายค่ะ
ครับ
ระหว่างพื้นที่ตรงนี้ถ้าเราไม่ปลูกหญ้าแล้วทำนา คุ้มไหม
ไม่คุ้มครับ
ไม่คุ้มค่ะ
ไม่คุ้ม ทำนาก็ได้ไม่กี่กระสอบครับ
อ๋อแต่ถ้าปลูกหญ้านี่แหละครับ
ครับก็มันไม่มีน้ำมันที่มัน
ที่มัน
สูง
อ
สูง
ครับ
๋อคือตรงนี้ที่สูง
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราจะปลูกหญ้านี่ควรปลูกที่สูง
ครับ
ค่ะ
ถ้าปลูกข้าวปลูกที่ต่ำ
ต่ำ ครับ
แสดงว่าเราใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะ
ครับผม
พื้นที่ตรงนี้เหมาะกับการปลูกหญ้าเราก็เลยปลูกหญ้าเคยปลูกหญ้าอะไรมาก่อนไหมครับนี่
ไม่
ไม่เคยครับ
ปลูกหญ้านี้เลย
ค่ะปลูกเนเปียเลย
ครับผม
ทำไมถึงเลือกปลูกหญ้าในเปียครับนะ
มันได้ผลติดดีกว่าดีเยอะครับ
อ๋อได้ปริมาณเยอะ
แต่ก่อนเคยลองปลูกหญ้าขนมันก็ ตัดวันสองวันก็หมดพอเนเปียตัดได้20 วัน
ก็คือได้ปริมาณเยอะแล้วก็
ครับ
วัวกินอิ่มด้วย
ครับผม
ตรงนี้ปลูกหญ้าแล้วขวามือนี่คือพื้นที่อะไรครับนี่
ปล่อยให้มันวัวได้เล่นกลางวันครับ
ปล่อยให้มันเดิน
เอาทำไมถึงปล่อยให้วัวได้เดินครับ
มันจะได้ออกอากาศบริสุทธิ์นะดู
โอ
ออกกำลังกาย
อยู่ในคอกมั้นกินอิ่มก็ไม่อ้วนอยู่ในคอกให้มันออกมาอยู่ข้างนอก
มันแฉะเกิน
ทำไมว่ากินอิ่มก็ไม่อ้วนครับ
มันอยู่ในคอกมันเป็นพวกน้ำเยื่อพวกขี้พวกอะไรมันครับ
มันออกปล่อยมัน
มันเอาให้มันนอนร่มกลางแดด มัน ถ้าอยู่แต่ในคอกไม่อ้วน
ผู้ชมครับ
ครับ
คือวัวถ้าอยู่ในคอกจะไม่ค่อยอ้วนเหม็นปัสสาวะเหม็นอุจจาระเนาะแต่ถ้าได้เดินอย่างนี้มันก็
ครับ ครับกลางวันก็ปล่อยให้เดิน
เหมือนคน อันนี้คิดเองทำเองเหรอครับ
ครับผม
โอ้เยี่ยมเลยนะผู้ชมครับบริเวณด้านนู้นคือคอกวัวเนาะ
คอกครับผม
ค่ะ
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมคอกวัวด้านนู้นนะครับอันนี้คือคอกวัวของเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
มีชาโรเล่มี วัวไทยแล้วก็มีบรามัน
อ๋อมีชาเล่มีวัวไทยแล้วก็บรามัน
นั่นแหละ ครับ ครับ
เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับคุณอา
ผมก็ 20 กว่าปีแล้วครับ
20 กว่าปี ทำไมถึงได้มาเลี้ยงวัวครับ
20-30 ปีแล้ว ก็อนุรักษ์ไว้ครับ
อนุรักษ์ไว้
ไม่พอดีเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลยเกิดมาเห็นวัวเลยนะ
อ๋อเกิดมาเห็นวัวเลย
ครับ
ก็เลยเลี้ยงวัว
เลยเลี้ยง ยาวเลย
ครับผม
ครับ11 ตัว
มีอยู่11ตัวอันนี้เป็นวัวไทยบ้านเนาะ
ครับ ครับอันนี้พื้นบ้านในวัวไทย
ทำไมถึงเลี้ยงวัวไทยบ้านครับคุณนะ
พื้นบ้าน มันออกลูกดก
ออกลูกดก
ครับ
จริงเหรอครับ
ครับ
ปีละตัว
ไม่ถึงปี
ไม่ถึงปี
ครับ
ทำไมถึงว่างั้นนะครับ
มันคลอดได้11 เดือนก็ตัวแม่ก็คลอดอีกแล้วครับ
อ๋อ
มันเร็วกว่าพวกไอ้มามั่นพวก
เร็วกว่าพวกบรามันอันนี้คือข้อดีของวัวไทยบ้านเราเนาะ
วัวพันธุ์ ครับ ครับผม
คือลูกได้11 เดือนก็คลอดแล้ว
ครับ
โอ้เยี่ยมไปเลยผู้ชมครับ
ครับ
แล้ววัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับนี่
ก็มีหญ้า
หญ้าเนเปีย
เนเปีย
หญ้าธรรมชาติ
อันนี้หญ้าเขียวที่นาครั้บ
โอ
ที่นาไม่
เป็นหญ้าตามทุ่งนาเนาะ
ครับ ครับผมแล้วก็ปลูกเนเปียไว้ได้กว่าก็
อันนี้ขวามือนี่คือเนเปีย
ครับผม
แป๊บหนึ่งนะครับ คอกวัวที่นี่แห้งเลยนะคุณอาเนาะ
ครับ ครับผม
ทำไมถึงแห้งจังเลยครับ
เพราะว่าให้แต่อยู่แต่กลางคืนกลางวันให้อยู่ข้างนอก <laughs> ปล่อยให้มันเดินเล่นข้างนอก
อ๋อ
มันเดินตามสบายของมันกัน
ครับผมไอ้ที่เรา
ครับ
ทำลวดไฟฟ้าไว้เนาะ
ครับผม
ก็คือพื้นที่ให้วัวได้อยู่แค่นี้อ๋อ
ครับ กลางวันก็ไปนอนร่มทางนู้นแหละ ตอนเย็นถึงเวลามันก็มานอนมันก็มาเข้าคอกถึงเวลา
มันก็ อ๋อคือตอนเช้าเราให้กินหญ้าอิ่มก่อนถูกต้องไหมครับ
ครับให้กินฟางครับผม
ตอนเช้ากินฟางเสร็จแล้วก็ให้ออกไปข้างนอก
ครับ ให้ออกข้างนอกครับ
พอออกข้างนอกเสร็จแล้วปุ๊บตอนเย็นก็มา
ครับ
ให้กินหญ้า
ครับผม
แล้วก็เอาเข้าคอก
ครับ
แสดงว่ากลางวันวัวจะได้นอนพักผ่อน
ได้นอนข้างนอกครับ
อ๋อมันไม่ได้อยู่ในคอกเนาะ
ครับ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับคิดไงถึงทำอย่างนี้ครับคุณอา
เพราะแต่ก่อนผมเลี้ยงคอกข้างนอกข้างในมันอยู่แต่ในคอกมันไม่อ้วนครับมัน
จริงๆเหรอครับ
ครับมันเฉะแล้วมันไม่ได้นอนนะครับ
อ๋อ
มันไม่ได้ เหมือนกับนอนในขี้
คือ
<laughs>
ครับผมก็คือ
มันเฉะ
วัวน่ะ ถ้าอยู่ในคอกอะมันนอนบนขี้บนมันนอนไม่อิ่มเนาะ
ไม่อิ่มครับ
มันก็คือที่นอนไม่สะอาดเนาะ
ครับ
เหมือนกับคนเนาะถ้าไปนอนที่นอนเปียกๆชื้นๆก็นอนไม่หลับเนาะ
เลยย้ายมาอยู่คอกเข้าข้างนอกนี่มันก็ดูมันดูดีครับ
ครับผม
ครับดูมันจะไม่พอมากมันจะพอดีพอดี
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับอันนี้ลูกของอะไรครับนะ
ของพี่แอครับผม
ลูกของปีแอ ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวเมียครับ
โอ้สวยเลยนะผู้ชมครับแม่พันธุ์ตัวไหนครับนี่
ตัวนี้ครับ
โอ้คุณลุงมีวิธีการเลือกแม่พันธุ์ไหมครับ ดูยังไงบ้าง
ก็ดูว่ามันตัวไหนมันพอ
ดูโครงสร้างใช่ไหม
ครับโครงสร้างกะวันก็ไปที่ทำนา
อันนี้คือ มูลวัว
ครับผม
เอาไว้ทำอะไรครับตัวนี้
ไปใส่ข้าวครับผม
อ๋อนี่คือผลพลอยได้
ครับผม
แต่ว่าคอกวัวของคุณอานี้ก็ถือว่าแห้งเลยเนาะแห้งแล้วก็ไม่ค่อยมีแมลงวันเลยเนาะทำไมไม่ค่อยมีแมลงวันครับ
เราช่วงนี้มันไม่ค่อยมีน้ำมันก็ไม่ค่อยมาหรอก
อ๋อมันไม่ค่อยได้ขังเนาะ
ครับ ครับ
หน้าด้านนู้นแห้งเลยนะเยี่ยมเลยนะ เป็นการจัดการคอกที่ดีมากเลยนะผู้ชมครับ
ถ้ามันแฉะมันก็แมลงมันก็เพาะลูกเพาะอยู่ในนี่แหละ
มันก็เพาะเชื้อโรคในคอกเนาะแต่ถ้าคอกเราแห้งมันก็จะไม่มีเชื้อโรคโอ้เยี่ยมเลยคุณผู้ชมครับทำอะไรอยู่ครับนี่
ครับ ครับ ไม่มีครับ ไอ้หญ้าวัวครับผมครับ
ตัวหนึ่งกินเยอะไหมครับ
ตัว3ตะกร้าครับ
ตัวหนึ่ง3 ตะกร้า
ครับผม
3 ตะกร้านี่อิ่มไหม
ก็มันก็อิ่มครับ
<laughs> เราดูได้ไหมครับว่ามันอิ่ม
ถ้าอิ่มมากมันก็ไม่มากให้แต่มันพออยู่ได้ครับครับ
พออยู่ได้
ครับผม
แล้วเรามีวิธีการดูไหมว่ามันอิ่มไม่อิ่มเนี่ยดูตรงไหน
ดูท้องมัน
ดูท้อง
ครับผม
อย่างเช่นตัวนี้แหละครับอิ่มไหม
ตัวนี้อิ่มแล้วครับเริ่มอิ่มแล้วครับ
ดูท้องมันจะดูตรงไหนบ้างครับ
ครับ
ชี้ดูได้ไหมครับ
นี่ท้องมัน
แป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับเดี๋ยวขอชี้ดู
ใหญ่ครับ
อ๋อท้องมันขยาย
ครับท้องมัน
กว้างออก
ครับ
อันนี้คือวัวเริ่มอิ่มเนาะ
เริ่มอิ่มครับ
มีอันไหนไม่อิ่มไหมครับให้ดูไหม
มี ตัวนี้ยังไม่อิ่มครับ ตัวแดงนี่ครับ
อ๋อมันมีหลุมอยู่ตรงนั้นใช่ไหม เนี่ยตัวนี้ใช่ไหมครับคุณนา
ครับผม
เนี่ยหลุมนี้เนาะ
ครับ
อ๋อนี่คือยังไม่อิ่ม
ครับ
แสดงว่าต้องกิน
ต้อง เพิ่มอีก
อ๋อมันตกลงไปเนาะ
ครับ
นั่นน่ะตกลงไปเป็นสามเหลี่ยมเนาะ
ครับ
อ๋อนี่คือไม่อิ่ม
ครับ
ต้องให้กินหญ้าเพิ่ม
ครับผมต้องดูว่ามันพอเพิ่มอีกคนละตะกร้าอีก
อ๋อ อ๋อถ้าเกิดว่าวัวกินไม่อิ่มเนี่ย
ต้อง
กลางคืนมันจะเป็นไงครับ
จนว่าผม3 ทุ่ม 4 ทุ่มผมจะมาดูว่ามันกินหมดไหมถ้ามันหมดยังไม่อิ่มก็แถมให้อีกครับผม
เติมอีกอ๋อแต่ถ้าเกิดว่า 3-4 ทุ่มมาดูหญ้าแล้วยังเหลือก็ไม่ต้องให้อีก
ครับ ครับ
โอเคครับผู้ชมครับ ลุงเคยเลี้ยงวัวบรามันวัวชาเล่
ครับวัวพันธุ์ผมเลี้ยงมา
วัวเคยเลี้ยงมาทุกสายพันธุ์แล้ว
ครับผม
สุดท้ายคุณลุงว่าไหนดีที่สุดเลย
ด้วยวัวไทยขนาดกลางๆเนี่ยออกลูกได้
ไทยกลางใช่ไหม
ครับผม แต่ไม่เล็กไม่เล็กมากให้มันขนาดกลางครับผม
สู้ พอดีเนาะ มันสู้ไม่ได้ไงคุณลุง
ครับ มันให้ลูก หลกลูกเร็วครับวัว บามันบางตัวหนึ่งเป็นเดือนเอ้ยไม่ใช่คือเป็นปีอ่ะจะเป็นสัตว์คลอดมาเป็นปีถึงจะได้เป็นสัตว์บางตัวก็7
ครับผม กว่า
เดือน
ครับผม
ถ้าวัวไทย2 เดือน ก็เป็นแล้วครับ
ครับผม
ครับ
คือวัวไทยให้ลูกดี
ครับผม
กินเก่งด้วย
ครับผม
โอ้นี่คือสิ่ง
คลอดได้11 เดือนก็ มันตามกันมาเลยนะ11 เดือนก็คลอด11
อ๋อ
เดือนคลอด
หัวปีท้ายปีเลยอ๋อก็คือวัวไทยเนี่ยให้ลูกดีมากๆเลยอันนี้เจอมากับตัวเนาะ
ครับผม ครับ ครับ
โอเคครับผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะผู้ชมครับ วัวตัวนี้นะผู้ชมครับเป็นวัว แม่สีแดงเมื่อกี้นะแม่ไทยบ้านผสมชาเล่คุณอาเขาบอกว่ามันท้องกี่เดือนนะท้องตอนกี่ปีนะ
ครับ 15 เดือน
15 เดือนเป็นสัตว์
ครับครับ
แล้วคุณอาผสมเลย
ผสมเลย
ติดไหมฮะ
ติดเลยนี่จะคลอดแล้วครับ
อ๋อ นี่จะคลอดแล้วเหรอ
คลอดตุลานี่แหละครับ
ทำไมผสมเร็วจังเลยครับคุณอา
เพราะมันเป็นแล้วผมไม่ให้เสียเวลาเอาเลยแล้ว
อ๋อคือเราอย่าให้เสียเวลา
ครับ
ถ้ามันเป็นสัตว์เล็กก็ผสมเลยไม่ต้องรอ
ครับ
บางคนเขารอเนาะ
เราต้องรอมันเสียเวลาไป
อ๋อ
ครับ
เคยรอมาก่อนไหมครับ
โอ้ผมเคยรออยู่
แล้วทำไมเลิกรอครับ
มันเสียเวลามากเลย
มันเสียเวลามาก
มันเสียไป 30-40 วันอย่างเงี้ยมัน
เพราะว่า 3-40 วันนี้มันก็ต้องกินเหมือนกันเนาะ
ครับ
แสดงว่ามีความคิดเป็นของตัวเอง
ครับ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าใครวัวเป็นสัตว์ก็ผสมเลย
ครับต้มเลยมันต้องไว้
ไม่ต้องไว้เนาะ
ครับ
ผมเห็นหลายคนเขาว่าไว้ก่อนไว้ก่อน
ครับบางคนก็ไว้ผมไม่เคยไว้ผมเป็นเอาเลยเป็นเอาเลยเลย
อ๋อส่วนมากลุงผสมตัวหรือผสมหลอดครับ
ครับ ไม่เสียเวลา ส้มหลอดครับผม
ส่วนมากผสมหลอด
ครับผม
โอเคครับนี่คือวัวบราห์มันลูกผสมนะลุงเนาะ
ครับผม
คือคุณลุงเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย เลี้ยงวัวฟอร์มอย่างนี้เลยแต่ขายทิ้งหมดแล้ว
ครับ ครับ
ทำไมถึงขายทิ้งครับ
มันช้าครับมันได้ผลผลิตช้ากว่าวัวไทย
อืม
วัวไทยจะเร็วกว่า
ครับผม
วัวไทยคลอดได้2 เดือนก็เป็นสัตว์แล้ว
อ๋อ
เราบรามันวัวพันธุ์นี้มัน บางตัวก็เป็นปีบางตัว7 เดือนอย่างนี้มันเสียเวลาไป
เสียเวลาไปมากเลยเนาะ
ครับผม
คุณลุงก็เลยขายทิ้ง
ครับ
สัตว์แล้วทำไมถึงเอาตัวนี้เก็บไว้ครับ
ตอนนี้ไว้ประจำคอกเพราะมัน อยู่คลอดอยู่เลยไว้มันตัวหนึ่ง
อ๋อ มัน
ทะเลาะไปทั้งหมดก็เสียดายยังเสียดายอยู่ก็เลยไว้ตัวหนึ่งครับครับ
ยังเสียดายยังสงสาร สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ฝากถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
ครับต้องเอาใจรักจริงๆครับเนี่ยครับใจรักจริงชอบทางเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างนี้ครับคือบางคนเขาชอบก็อนุ
ครับผม ครับผม
เลี้ยงได้ดีครับได้ผล
อ๋อ
ครับ ก็ฝากพี่น้องถ้าอยากเลี้ยงก็
ก็คือ
ดูพวก วัวไทยผมว่าดีที่สุดแล้ว
วัวไทยดีที่สุดแล้ว
ครับครับ
ทำไมถึงว่างั้นนะ
ก็ให้ลูกดกครับผมครับ
เริ่มต้นคนที่เป็นวัวไทย
ครับ
ก็ให้ลูกเยอะ
ครับ ก็ผมมีชาโรเล่ก็มีบรามันก็มีผมว่าแพ้ลูกวัวไทยนี่แหละ
โอ้โอเคครับผู้ชมครับ
ครับ เพราะว่าวัวไทยมัน ไม่ค่อยได้ราคาแต่ว่ามันได้เร็วครับ
ได้ปริมาณเยอะ
ครับครับเดี๋ยวก็ได้ขายเดี๋ยวก็ได้ขายครับ
ครับผม
ถ้าบรามันบางตัวก็นู่น 7-8 เดือนเป็นสัตว์ นานบางตัวก็เป็นปีอย่างเงี้ยครับมันเสียเวลาไป
ครับผม อ๋อนี่ อันนี้เราเคยเจอมาเนาะ
ครับผม
โอเคครับผู้ชมครับ
แต่ก่อนผมก็เลี้ยงวัวตัวใหญ่ๆเหมือนกันมาแพร่วัวไทย
โอเคสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ